อากาศการท่องเที่ยวกันบ้างฮะคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างที่เราทราบกันดีฝูงนกพิราบลานประตูท่าแพในตัวเมืองเชียงใหม่ครับยังคงเป็นจุดแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวเมื่อเดินทางมาเยือนเชียงใหม่ไม่พลาดถ่ายรูปนะครับกับฝูงนกพิราบพร้อมไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพระเจ้าเจ็ดตื้อภายในอุโบสถเงินหลังแรกของโลกครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับต่างพาครอบครัวมาทำบุญไหว้พระและถ่ายภาพกับพระอุโบสถเงินหลังแรกของโลกที่สวยที่สุดนะฮะก่อสร้างด้วยเงินแกะสลักทั้งหลังครับที่วัดศรีสุพรรณตำบลไหยานในตัวเมืองเชียงใหม่ที่ชาวชุมชนร่วมแรงร่วมใจสืบสานเครื่องเงินชุมชนบัวลายครับถือว่าเป็นชุมชนทำหัตถกรรมเครื่องเงินที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ ภายในนะครับก็ประดิษฐานองค์พระประธานหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพระเจ้าเจ็ดตื้อนะครับเป็นพระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้าง3ศอกสูง4ศอกปางมารวิชัยเนื้อทองสำริดครับ
ไปดูที่บริเวณข่วงประตูท่าแพค่ะ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะ ไปดูกันค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาพักผ่อนในจังหวัดเชียงใหม่ มาถึงก็ต้องมาถ่ายภาพกับฝูงนกพิราบจนตอนนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คที่มาถึงเชียงใหม่นี่ต้องมาที่นี่แล้วนะคะ ซึ่งรูปถ่ายเนี่ยทุกคนก็ถ่ายเพื่อที่จะนำลงไปในโลกออนไลน์ โดยบริเวณแห่งนี้ค่ะ ช่วงเช้าของแต่ละวัน ฝูงนกพิราบก็จะพากันบินมาเพื่อหาอาหารนะคะ และช่วงค่ำๆก็จะบินกลับรังเป็นประจำทุกวันค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งจุดนะฮะใครมาเชียงใหม่แล้วเนี่ยถ่ายตรงนี้ไม่ต้องบอกว่าเชียงใหม่ก็รู้ว่าเป็นเชียงใหม่
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเพราะว่า background ของเขาเนี่ยก็จะเป็นกำแพงประตูเมือง
ค่ะ
นะสวยงามแล้วมีนกพิราบบินผ่าน